กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวสีลัดบ่าวผู้ไทยศิษย์เก่าเช่นเคยเด้อ มื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องบ่าวสีลัดจะพาพ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC หลายๆคนนั่นแหละมาหาสาวโสดของเฮาก็คือเป็นสาวโสดหน้าใหม่เนาะ เพราะว่ามื้อนี้บ่าวสีลัดก็มาเป็นมื้อแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซึ่งสาวโสดเฮาก็ได้มาเปิดใจว่าซั่นซะ แต่ว่าเปิดใจนั้นเพิ่นอยากได้คนแบบ โอ้ลมแบบใดหรือว่าอยากเป็นหนุ่มทางใดบ่าวสีลัดเองยังบ่ทันฮู้ดอกก็มีแต่ว่าเฮาจะเข้าไปโอ้ลมหรือว่าสอบถามเพิ่นพร้อมๆกันเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องก่อนจะไปหาสาวโสดเฮาก็บ่าวสีลัดจะฝาก พ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้บ่าวสีลัดแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสีลัดหรือถ้าหากว่ามีโฆษณาขึ้นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิ่งโฆษณาให้บ่าวสีลัดแหน่เด้อเพราะว่าโฆษณานั้นเป็นรายได้ของบ่าวสีลัดนั่นเองพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องก่อนอื่น เพื่อบ่ให้เป็นการนั้นเสียเวลาเนาะบ่าวสีลัดจะพาพ่อพี่น้องเข้าไปหาน้องเพิ่นพร้อมกันเลยโดยสบายด
โดย สีบายดี
สบายดีทางสาวเฮาเนาะ ก่อนอื่นเนาะให้แนะนำตัวหน่อยเด้อว่ามีชื่อว่าจั่งใดเนาะ
ชื่อแพทย์
ชื่อแพทย์บ่
โดย ได้แต่ชื่อ
<laughs> มีอายุจักปีเลย
18
18บ่
แม่น
เอ้าแล้วบ่ได้เรียนหนังสือบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้เรียน
ก็คือบ่ได้เรียนเลยบ่
แม่น
มื้อนี้เนาะก็คือออกมาเปิดใจบ่หรือว่าแนวใด
บ่เปิดใจนะ
เปิดใจนี่อยากเปิดแบบใดเนาะหาคนโอ้คนลมหรือว่าหาแบบคู่ชีวิตเลย
หาแบบคนลมหรือว่าคู่ชีวิตเลยก็ได้
เนาะก็คือได้เนาะได้ทั้งสองอย่าง โดยสมมุติว่าลมกันบ่ได้ก็ลมกัน แบบพี่แบบน้องเนาะ
โดย
ถ้าว่าลมถูกอกถูกใจก็พู้นแหละ ถึงขั้นเป็นคู่ชีวิตพู้นแหละพู้นนะ <laughs> ส่วนหลายเนาะ แล้วทาง น้องแพทย์นี่อยากโอ้ลมหนุ่มทางใดเป็นพิเศษบ่
ทางใดก็ได้ ทั้งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ดี
อ๋อก็คือ ไทยก็ได้ต่างประเทศก็ดีเนาะ
โดย
โดยแล้วอยากมี ว่าง่ายๆก็อยากได้หนุ่มโสดอายุประมาณใด
ประมาณ 30 หรือว่า 40 นี่ก็ได้
30 หา 40เนาะ
โดย
โดย ก็คือออกมาเปิดใจว่าซั่นซะ แล้ว เรื่องการเรียนนี่เว้ายังบ่เข้าโรงเรียนจะเป็นหมดบ่โตภาษาเรานี่
เราก็บ่ค่อยเป็นนะ บ่ได้เรียนเลย
บ่ได้เรียนเลยบ่
แม่น
ตั้งแต่น้อยก็บ่ได้เรียนบ่
บ่
อ๋อ ກໍຄືບໍ່ໄດ້ຮຽນເລີຍ ແລ້ວປັດຈຸບັນນີ້ກໍມີໂທລະສັບໃຊ້ຢູ່ບໍ່?
มี
ກໍຄືອ່ານອອກຂຽນເປັນຢູ່ບໍ່ ຫຼືວ່າບໍ່ໄດ້ເລີຍ?
บ่ได้เลย มีแต่อ่านเสียงเอา
อ๋อ <laughs> ก็คืออัดเสียงหรือว่าโทรเนาะ
โดย
โดย ก็คือออกมาเปิดใจในมื้อนี้เนาะ แล้วทางพ่อทางแม่เพิ่นรับรู้นำอยู่บ่
ก็ยังบ่ทันสิรู้นะ เพราะเพิ่นบ่ได้เล่นโทรศัพท์แบบคือเราเล่นเดะ
อ๋อ แล้วถ้าเพิ่นรู้เพิ่นสิบ่ว่าหยังบ่
เพิ่นบ่ว่านะ เพิ่นว่าเพิ่นอยากให้ถ่ายแด่เหิงเหิงแล้ว
อ๋อ <laughs> ก็คือทางแม่อยากให้ออกคลิปหรือว่าอยากให้สัมภาษณ์แต่โดนแล้ว
แม่น
อ๋อ โดย ก็คือทางแม่เพิ่นก็สิบ่ว่าดอกเนาะ
โดย
แล้วปัจจุบันนี้เนาะ ภายในเรือนของสาวแพทย์นี่มีอยู่จักคน
มีห้าคนถ้าอยู่ในครอบครัวนะ
มีห้าคนบ่
แม่น
ทางน้องแพทย์นี่เป็นลูกคนที่เท่าใด
ลูกคนที่สอง
ลูกคนที่สองบ่อ๋อ
แม่น
ก็คือเป็นลูกคนที่สอง <coughs> แต่ถ้าสมมุติว่าเนาะได้โอ้ลมกับหนุ่มเฮาว่าซั่นซะ แล้วทางน้องแพทย์ว่าซั่นซะ สะดวกแบบใดระหว่างไปอยู่นำเพิ่นออกเรือน หรือว่าอยู่กับเรือนกับพ่อกับแม่เฮา
แบบว่าเราอยากอยู่นำพ่อนำแม่เราแหละสะดวกกว่า
อ๋อ ก็คือต้องการอยู่กับพ่อกับแม่เนาะ ถ้าว่าหนุ่มคนใดสนใจก็โอ้ลมเนาะถ้าแล้วโทรศัพท์น้องนี่มีหยังแหน่ในการเล่นโลกออนไลน์
ของเองหั้น เป็นหยัง ก็มีหลายอยู่แหละ
เฟซมีบ่
มี
LINE
มี
เฟซ LINE มีเนาะว่าซั่นซะ ก็คือบ่โทรก็โทรได้แม่นบ่
โทรได้ ซิมคุมื้อนี้มันก็โทรออกโทรเข้าได้
อ๋อ อ๋อ โดย ก็คือนี่เรือนน้องเองบ่หรือว่าจั่งใด
อันนี้บ่แม่นเรือนเราแล้วแบบเรือนอา เรามาตำสาก
มาตำสาดบ่
แม่น
ตำช่วยบ่หรือว่าแบบรับจ้าง
ตำปันกัน
อ๋อ ก็คือเฮ็ดนำกันเนาะ เวลาก็เฮ็ดแล้วก็ปันกัน
แม่น
ว่าเรื่องตำสาดเจ้าก็เฮ็ดเป็นบ่สาดตำสาดก็
เป็น <laughs>
<laughs> โดย เรื่องข้าวเรื่องน้ำน่ะแล้วหมดแล้วบ่
แล้วแล้ว
โดย
ก็ได้แก่ขึ้นมาลาวเรียบร้อยแล้วแหละ
<laughs> ได้หลายบ่ปีนี้
ได้ข้าวลาว60นี่
แต่ละปีนี่คุ้มกินอยู่บ่
ก็กุ้ม คันบ่ขายก็กุ้มหั้นแหละเนาะ
<laughs> เว้าเรื่องขายส่วนหลายขายในเหตุใด
ขายก็บ่ได้สู้ขายมันนะ
อย่างเช่นแบบว่าคับขันมาก็ต้องได้ขายเนาะ แบบเงินเราหมุนบ่ทัน
โดย
แล้ว <coughs> ก็คือเนาะออกมาเปิดใจว่าซั่นซะ ก็คืออยากได้หนุ่ม30 หา 40เนาะ
โดย
หนุ่มทางใดก็ได้เพิ่นว่า แล้วทางน้องบ่ได้ไปหาเงินทางใดบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้เคยไปจักเทื่อ
บ่ได้ไปจักเทื่อบ่
โดย
ก็คือปัจจุบันนี้ก็อยู่แต่นำพ่อนำแม่
แม่น
อ๋อ เฮ็ดเวียกงานชานในเรือนเป็นบ่
เป็น
นึ่งข้าว นึ่งข้าวก็เป็นบ่
คือส่ำนี้เป็น
<laughs> มันสิมีเนาะเวงเฮือนซานมันสิมีนึ่งข้าวล้างถ้วยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่มีพอได้อยู่บ่
พอได้อยู่ส่ำนี้
อ๋อโดย คือสะดวกเนาะว่าซั่นซะ <coughs> แล้วอันนี้ก็คือเฮือนมาตามศาสตร์ช่วยอันปันกันว่าซั่นซะ
แม่น
<laughs> กินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่นะ
กินแล้ว
กินแล้วบ่
โดย
อ๋อ แล้วเป็นหยังน้องคือ บ่เรียนหนังสือบ่หรือเป็นแนวใด
แบบว่าเราบ่ได้เรียนแหละพ่อให้เรียนก็แบบว่าอึ้งแหน่หน่อยหนึ่ง
<laughs> ก็คือตัวน้องนี่บ่อยากเรียนบ่เป็นใดบ่อยากเรียนบ่มักเรียนบ่หรือเป็นจั่งใด
แม่น บ่รู้จักมันเป็นแนวใดแหล้วเข้าโรงเรียนแล้ว โอ้ย หงุดหงิด
หงุดหงิดบ่
แม่น
ง่ายๆก็คือใจบ่มักเนาะ
บัดมาครูนี่สิได้จ่อยๆ
<laughs> คุมื้อนี้สิได้บ่คุมื้อนี้
สิได้
เป็นใดจึงว่าสิได้
แบบว่าเขาแชตมาแบบเขาเขียนหนังสือแล้วเราก็อ่านบ่เป็นหั้นแหละ
อ๋อ ก็คือว่าง่ายๆก็คือหมู่รุ่นเดียวกันเนาะ
แม่นหมู่รุ่นเดียวกันแล้วก็เป็นหมู่เป็นเบิดแต่มีแต่เราผู้เดียว
แชตมา อ๋อ ว่าง่ายๆก็คือตอนน้อยเราก็ คิดผิดพลาดจักหน่อยเนาะ
โดย
เพิ่นทางพ่อแม่ก็ส่งให้เรียนแต่ว่าทางน้องนี่บ่อยากเรียนเอง อ๋อโดยก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าใครจะอยู่แต่ว่า ทางโลกออนไลน์เราก็มีหลายแบบเนาะอ่านบ่เป็นก็ส่งข้อความเสียงได้เนาะ
โดย
สองมาก็โทรว่าซั่นซะ แล้วน้องออกมาเปิดใจนี่ดนแล้วบ่
บ่ หาก็ได้2มื้อ
ก็ได้สองมื้อบ่
โดย
ช่องใดออกมาออก
ช่องแบบแม่สุภาหั้นแหละ
อ๋อ แล้วเปิดใจมานี่มีคนโอ้คนลมแล้วบ่
มีแล้ว
ไวขนาดเนาะ <laughs>
<laughs> มีตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละ
บ่ ว่าออกมาเปิดใจนี่ก็คือแบบรัวๆมาเลยบ่หรือว่าแนวใด
แม่น เอาแล้วคลิปลงแล้วแม่ สายบ่ว่างเลย
ป๊าด <laughs> บ่ธรรมดาพ่อแม่พี่น้องเลย ก็คือตั้งเปิดใจมาก็ออกรัวๆเล่นบ่คลิป แต่บ่ธรรมดาตอบไวบ่บัดนี้
ไว
<laughs> ส่วนหลายเพิ่นตอบมาแบบใดส่วนหลายแชตเพิ่นแชตมา
ลางเทื่อก็โทรลางเทื่อก็ส่งเสียงนะ
อ๋อก็ใครอยู่เนาะเพราะว่าเพิ่นน่าสิรู้แหละว่าทางน้องเพิ่นนี่ บ่ค่อยเป็นหนังสือว่าซั่นซะเนาะ
โดย
เพิ่นก็อาจสิโทรหรือไม่ก็อาจจะบันทึกเสียงมาประมาณนั้นแหละ <laughs> ก็คือเปิดใจมาได้สองมื้อพุ่นน่ะ เป็นไดออกกล้องนี่อายบ่หรือว่าแนวใด
<laughs> ธรรมดา
ก็ธรรมดาบ่
มันก็ชินแล้วแหละ
ชินบ่
ชินแล้ว
โดยๆเป็นละแบบเพิ่นมาสัมภาษณ์มื้อแรกนะความรู้สึกเป็นจั่งใด
ความรู้สึกว่าแบบว่าอายบ่กล้าอยากถ่าย
เนาะ แม่นแหละก็บ่ว่ากันเนาะผู้ใดคือกันหั้นแหละคันได้สู่กล้องครั้งแรกว่าซั่นซะก็อย่าเกินอยากอาย โดนๆไปก็อาจจะชินเองนั่นแหละ เพราะว่าการที่น้องได้ออกช่องนี่มันจะมีหลายๆช่องมาถ่ายน้อง น้องก็สิลืมเคยไปหั้นนะว่าซั่นซะ โดยๆคือสิเปิดใจ จนพบพ้อฮักแท้พู้นแหละเนาะ
โดย
<laughs> แล้วมื้อนี้มา แล้วแต่ละมื้ออะไปไสว่าซั่นแต่ละมื้อ
แต่ละมื้อก็มีแต่ตำสาดช่วยเพิ่นแหน่
ก็คือมีแต่มาตำสาดนี่บ่
แม่น
อ๋อบ่คิดสิลงมาหาเงินอยู่ไทยแหน่บ่
ก็คิดอยู่แต่บ่มีเงินเฮ็ดบัตรหั้นแหละ
อ๋อก็คิดอยู่แต่ข้ายังบ่มีบัตรเนาะ
โดย
คันว่าสิเฮ็ดบัตรก็ข้าบ่มีเงิน
<laughs>
อ๋อโดยๆแล้วสมมุติว่าเนาะมีเฒ่าแก่ซะสนใจทางน้องนี่เฒ่าแก่อันเป็นเจ้านายงานนี่แหละเพิ่นอยากออกเงินให้บัตรให้ก่อนนี่น้องสิว่าแนวใด
ก็ได้
ก็ได้บ่
โดย
แบบว่าออกเงินค่าบัตรก่อนเนาะแล้วก็พอน้องไปเฮ็ดเวียกก็แทนเพิ่นว่าซั่นซะ
แม่น
เฮ็ดเวียกใช้หนี้เพิ่นประมาณนั้นก็คือได้อยู่เนาะแล้วงานที่จะเฮ็ดอยู่ไทยนี่น้องเลือกงานบ่หรือว่าแนวใด
ก็งานใดมันอยู่ง่ายก็ได้อยู่
อ๋ออย่างเช่นงานบ้านนี่พอได้อยู่บ่
ออกมา
เนาะแบบงานบ้านนี่ได้อยู่บ่
ได้
งานบ้านกับงานอาหารเด้
งานใดก็ได้ขอให้เงินเดือนมันสูงก็พอ
อ๋อเงินเดือนสูงน้องอยากได้ประมาณใดว่าเงินเดือนสูงนี่
ประมาณ15,000 16,000นี่ก็ได้
อ๋อก็คือ
เพราะอยู่แถวลาวเรานี่มันก็บ่ฮอดหมื่นและล้าน ลางเทื่อก็800,000ซ้ำ
800,000นะก็ตีเงินบาทก็ประมาณพันปลาย2,000เนาะ
บ่ฮอด2,000นะ
บ่ฮอดนำแม่นบ่
แม่น
<laughs> ก็คือถ้ามีเนาะว่าซั่นซะถ้ามีก็สิไปเนาะ
โดย
โดยๆๆก็คือปัจจุบันนี้ก็บ่ได้ไปทางใดเนาะแต่ละมื้อก็มีแต่มาตำสาดได้แล้วแต่ละมื้อได้ออกไปหาเที่ยวทางใดอยู่บ่
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
บ่มีหมู่ <laughs> โดย
บ่มีหมู่บ่ เอ้าหมู่ในบ้านนี่บ่มีบ่ซะ
เราบ่ได้สู้หลิ้นกับเขาเลย เขาบ่อยากปากนำอะ
เอ้าเป็นจั่งใดบัดนี้
เราบ่ทักเขาก่อน
อ๋อก็คือทางหมู่นี่ก็
แบบว่าต่างคนก็ต่างหยิ่งหั้นนะ
อ๋อเข้าใจเนาะ
โดย
ว่าก็บ่ค่อยได้อยู่นำกันก็คันสิพ้อกันก็บางคนก็คิดว่าสิทักบ่หรือบ่ทักบ่ซั้นเนาะต่างคนต่างหยิ่งใส่กันก็เลยเป็นการแบบว่าบ่ได้โอ้ลมกับหมู่ว่าซั่นซะแล้วภายในบ้านแต่ว่าไงซะที่ผ่านมาเคยโอ้ลมบ่าวอยู่บ่
ก็บ่เคย
บ่เคยจักเทื่อบ่
แม่น
ก็เอามาเปิดใจนี่ก็หาก็ได้ลมผู้บ่าวทางโทรศัพท์อยู่บ่
ไม่เคย
แล้วส่วนหลายก็เป็นหนุ่มทางใดที่โทรมาหาน้องแต่ละมื้อ
มันก็ทั้งไทยทั้งลาวมันก็ปนกันสับเบิดเลย
โอ้แม่นแหละเนาะการออกช่อง YouTube นี่มันจะมีทั้งไทยลาวหรือว่าพู้นแหละต่างประเทศอเมริกาไต้หวันหรือว่าหลายๆประเทศพู้นแหละเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่พู้นว่าซั่นซะส่วนหลายก็จะมีทางนั้นเนาะแล้วเป็นจั่งใดการอบรมของเพิ่นเวลาเพิ่นทักมา
ก็ดีอยู่
ดีบ่เพิ่นบ่ได้เว้าแบบเสียงแบบว่าข่มขู่หยังนี้บ่
บ่
เพิ่นก็เว้าจาฮู้ม่วนเนาะ
โดย
<laughs> แล้วทางน้องมีบ่แบบสักคนที่น้องแบบคิดว่าเพิ่นนี่ถูกอกถูกใจว่าซั่นซะ
ก็ยังบ่มีเลย
ยังบ่มีบ่
โดย
เดี๋ยวอาจจะมีเนาะอีกบ่โดนดอกว่าสิลัดว่า เพราะว่าเบิ่งจากน้องเว้ามาเนาะตอบแชตจนบ่ทันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> ก็คือเปิดใจออกไปก็บึ้มๆๆแล้วเนาะเสียงแชตเพิ่นนี่
โดย
ถ้าสมมุติว่าเนาะหนุ่มโสดคนนั้นซะว่าสิอาจก็ลืมถาม ถ้าสมมุติว่าเพิ่นเนาะเคยมีแบบผ่านการแต่งงานมาแล้ว อาจจะมีลูกติดหรือว่าเป็นพ่อฮ้างพ่อหม้ายอยากลมกับน้องนี่สิได้อยู่บ่
ก็ได้อยู่
ก็ได้อยู่แม่นบ่ก็คือบ่ได้รังเกียจหยังเพิ่นเนาะ
โดย โดย
บางทีเพิ่น อาจจะอายุหลายเนาะ ยกตัวอย่างก็คือ50 60แต่ว่าเพิ่นสามารถเลี้ยงน้องได้ว่าซั่นซะน้องจะว่าจั่งใด
เขาบ่ได้ว่าหยังใด
ก็บ่ได้ว่าหยังบ่
โดย
ส่วนหลายมันจะมีแบบอายุประมาณ50 60เนาะแต่ว่าเพิ่นนี่มีความสามารถหรือว่า เลี้ยงเบิ่งดูเจ้าได้ว่าซั่นซะ
โดย
ก็คือลมได้แม่นบ่ บางคนเนาะ50 60บางคนก็อาจสิแบบบ่มีแรง หรือว่าอาจจะเกษียณแล้วหั้นแหละส่วนหลายก็ น้องก็บ่ติหยังแม่นบ่
โดย
ก็คือทางน้องเองก็บ่ยากเนาะ สบายๆพ่อพี่น้องเอ้ยก็เป็นสาวขึ้นใหม่แหละเพิ่นก็อายุเพียง18ปีเองเนาะ แต่ว่า บ่ได้เรียนหนังสือแม่นบ่
แม่น
อ๋อก็คือบ่ได้เรียนหนังสือ บ่แล้วตามคุมื้อนี้บ่คิดสิไปเรียนแหน่บ่หรือว่าแนวใด
ก็คืออยากเรียนอีกอยู่แต่ทรงสิยากว่าเพื่อสิเป็น
คิดอยากเรียนอีกอยู่ <laughs> ถ้าเรียนนี่ก็เพิ่นอาจสิให้ขึ้นอยู่ห้องหมอเลยบ่หรือว่าแนวใดเนาะ <laughs> บ่
ก็บ่รู้ ก็มีเอื้อยอยากเอาเมือเรียนอยู่บ้านนาจานแต่ตอนแต่กี้นะ แต่ก็เปลี่ยนใจว่าบ่เรียน
อืม ก็คือเปลี่ยนใจว่าบ่เรียน
แม่น
พอมาปัจจุบันนี้ก็คิดเสียดายเนาะ
โดย
ก็เสียดายคือซี้แหละบางคนเด็กน้อยก็ น้อยรุ่นน้องอีกอาจจะเขียนเป็นอ่านได้บางคนก็ได้เพราะเขาเรียนหนังสือ ก็บ่เป็นหยังเนาะเราก็ค่อยเรียนไปก็ได้อยู่เราใหญ่ก็ได้ก็สิเป็นนำโทรศัพท์นี่แหละ เพราะว่าโทรศัพท์เรานี่มันช่วยเราได้หลายอย่างเด้อโทรศัพท์นี่ บ่ว่าจะเป็นการพิมพ์การเขียนนี่มันช่วยเราได้ก็ให้น้อง ลองศึกษาเรียนเบิ่งในโทรศัพท์นี่แหละ มันสิเป็นเองดอกการเรียนหนังสือ ปิดท้ายนี้เนาะว่าซั่นซะแล้วน้องมีหยังบ่อยากฝากถึง หนุ่มๆที่จะเข้ามาทางน้องแบบน้องแบบ อยากได้หนุ่มแบบนิสัยแบบใดว่าซั่นซะ
แบบนิสัยดีดี แบบว่านิสัยดีแล้วก็ โอบลมกันง่ายหั้นนะ
นิสัยดีอบรมกันง่าย
แม่น
ง่ายๆรวมๆก็คือเข้าอกเข้าใจต่อกันเนาะ
โดย
โดยอย่างเช่นเพิ่นกินเหล้าสูบยานี่น้องจะว่าจั่งใด
สู้กินเหล้ากินยาก็กินเป็นยามแบบตามดอกตามงานนี่ก็บ่ว่า ถ้ากินคุมื้อก็รับบ่ได้แหล้วเนาะ
<laughs> ก็คือยามงานเนาะหรือว่าเทศกาลก็คือกินได้แม่นบ่
โดย
ก็ถามเบิ่งเนาะเพื่อหลายบางทีมันก็มีหลายรูปแบบหนุ่มโสดเราก็ได้ บางคนก็อาจจะบ่กินเหล้ากินเบียร์บางคนก็อาจจะกินเหล้ากินเบียร์ประมาณนี้หรือว่าสูบยานำก็มีเพราะว่ามันจะหลายรูปแบบเนาะ โดย แล้วเรื่องบุคลิกหน้าตาเพิ่นนี่น้อง ว่าแนวใด
ก็บ่เลือกเลย
บ่เลือกแม่นบ่
แม่น
ก็คือแบบใดก็ได้เนาะ
โดย
อ๋อ <laughs> เป็นสาวที่แบบว่ายิ้มหวานพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป็นคนยิ้มงามเด้อพ่อพี่น้อง บางคนอาจจะหลงใหลในฮอยยิ้มน้องก็ได้พ่อพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ มื้อนี้บ่าวสีลัดก็จะขอโตกลับก่อนว่าซั่นซะ ก็โอ้ลมกับน้องก็ดนพอสมควรเลยแหละพ่อพี่น้องเอ้ย เรื่องราวของน้องก็คือสิ่งก็ตามที่น้องเว้ามาหั้นแหละ ถ้าผู้ใดเข้ามาชมคลิปก็เนาะ สิฮู้เองว่าน้องเพิ่นเป็นคนแบบใด มักคนแบบใดพ่อพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ มื้อนี้บ่าวสีลัดก็จะขอโตกลับก่อนว่าซั่นซะเนาะ โดยสบายดี
โดย สบายดี